สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมปปากัวกันนะครับ <coughs> มันไปมี800นะครับและ800ด่านนะครับ ไม่ต้องถามนะครับ นี่คือใครเพื่อนผมในโรงเรียนนะครับ เขาชื่อว่า JR ครับ ผมแอดเพื่อนกับเขาไปแล้ว เขาอยู่ห้องเดียวกับผมนะครับ เขาคือเพื่อนสนิทที่สุดที่ผมหาเจอนะครับ เพื่อนสนิทที่สุดนะครับ สนิทมาก แต่ผมไม่ค่อยสนิทกับเขาเท่าไหร่ เพราะเราชอบไอ้นี่กัน ชอบทะเลาะกันบ่อยๆ ไม่เรียกว่าทะเลาะหรอก เขาเรียกว่าเล่นกันนั่นแหละครับอ๋อ เล่น ผมโลกไง นั่นแหละความโลภก็ได้คำตอบผมตอบงั้นแหละ ปาความโลภครับ ความรีบความโลภของผมเองครับ ขออภัยนะครับ ว่าและสีขาวโดนไม่ได้ แต่ผมก็ยังโลภครับ ครับ ผมมีเพื่อนอยู่ด้วยนะครับ ผมอยากให้แบบนี้เขามีคลิปล็อกอะ ผมไม่ชอบแบบนี้เท่าไหร่ผมชอบแบบชิปล็อกนะครับ เซฟ อุ้ยนี่ง่าย ด้ามโดนสีขาว อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับ แต่เขาให้เราเดินอ้อมเพื่อ เอ้ยเราไม่ได้อ้อมนี่หว่าไม่ได้อ้อม ถ้าไอเดินอ้อมนี่ผมเกลียดที่สุดอะมันเดินไกลไง เดินอ้อมแล้วมันไกลๆอะเนี่ยผมเกลียดที่สุด ก็คือมัน <coughs> เนี่ยความโลภเดี๋ยวก็มีผลตอบกับผมอะเชื่อผมไหมด่าข้างหน้า น่าจะต้องตาย นั่นพูดไม่ทันขาดคำบอกแล้ว ถ้าผมโลภผมก็จะตายทุกด่าน ก็จะไปด่านไหนก็ตายนะครับ ความโลภของผมก็จะเกิดผลแบบนี้แหละครับ นี่ไง ผมโลภอีกแล้ว เชื่อด่านอะยังไม่ถึงด่านหน้าเลยครับ ตายแล้วครับ นั่นแหละ ความโลภของผมก็จะมีผลตอบมา ก็แบบเมื่อกี้แหละครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าโลภ ไม่ว่าจะด่านไหนเราจะไม่ผ่าน แต่ถ้าไปด่านโหดๆรับรอง ถ้าเราเล่นไม่ปากลัวไม่เข้าเก่งอย่างผมเนี่ย บอกรับรองเลย <coughs> แต่ผมหา parkour ที่ยากที่สุดก็คือใน map ตามหา marker นั่นแหละครับ parkour นั้นนะยากสุดที่ผมเคยเจอ แต่ก็ไม่ค่อยยากนะ ผมได้ปากกานั้นมาแล้ว กว่าจะได้ก็เล่น น่าจะไม่ถึงชั่วโมง เห็นไหม บอกแล้ว ความโลภก็จะมีผลตอบมา เนี่ย ผมรีบ ผมโลภไง ผมก็จะร่วงนี่แหละ จุบ จุบ โอ้ย ไม่น่ารีบเลย เนี่ย ผมโลภอีกแล้ว ผมเป็นโรคอะไรวะ ชอบโลภจริงๆเลย โลภมากอะ ถ้าเป็นเงินนะ ผมคงโลภมากกว่านี้อีก ล้อเล่น ล้อเล่น เอาจริงนั่นแหละ ผมไม่ค่อยอยากไอ้นี่หรอก ไม่ค่อยอยากได้เงินเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าตอนเด็กยิ่งประมาณ อายุประมาณเนี้ย ยืมเงินขอตังค์พ่อแม่ได้ ถ้าแม่เรายังไม่เจ็บอะนะ ผมเรียกแบบสุภาพแล้วกันนะครับ มันจะเรียกแบบไหนก็เรียก เรียกได้หมด <coughs> นี่นะครับ อ๋อ เราไปด่านที่ 2 แล้วครับ ชั้น 2 นั่นเองครับ เรียกง่ายๆเลย แล้วผมก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ ถ้ามันคลิปมันสั้นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ